เขาน่าจะไล่แกะสลักมาตั้งแต่วิหารหลวงปู่หินนะครับ แล้วก็ไล่มาไล่มา นี่น่าจะเสร็จแล้ว ตรงนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ เดี๋ยวก็คงเริ่มแกะ โอ้โห ต้นปงนะครับ เป็นปลูกประดับด้วย เสียง ตัดหินนะครับ ข้างหลังน่าจะเป็นที่ตัดหินนะครับ หินที่มาเป็นก้อนแล้วเขาก็จะตัดเป็นเหลี่ยม จากนั้นก็มาประกอบนะครับ ยอด โอ้คนไทยเก่งจังเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ วัดภูม่านฟ้านะครับอำเภอนางรองจังหวัด บุรีรัมย์นะครับ ผมกำลังเดินไปที่ ปราสาท หลวงปู่หินนะครับ ก็คือจุดโน้นครับ ปราสาทหลวงปู่หิน จะไปสำรวจด้านหลังกันนะครับ หลังปราสาทก็จะมีกลุ่มปราสาท หินอยู่ด้านใน ครับ วันนี้เรามาสำรวจของ ปราสาทหลวงปู่หิน แล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมด้านหลังกันนะครับ สวนสวยๆเลยนะครับ นี่เขาจัดสวนด้วย มีคนทำสวน เนี่ยด้านใน มีหลวงปู่หินอยู่นะครับ แล้วก็ด้านข้างก็เป็น ฤาษี อินทปัตนะครับ นี่แกะสลักสวยสดงดงามนะครับ เขาจะมาเป็นแท่งๆนะฮะแล้วก็ สังเกตฝั่งนี้ไหมครับ เป็นแท่งเหลี่ยมนะครับ ส่วนด้านนี้แท่งเหลี่ยมก็จะหายไปแล้วเป็น แกะสลักลองดูใหม่นะครับ ตรงนี้ฝั่งนี้เป็นแท่งเหลี่ยม ฟึบ จะมาดูอีกฝั่งนะครับ
แกพูดถึงบ้านร้อนเพลงแดดเลยบด
ก็เขาจะแกะสลัก จากเหลี่ยมก็หายไปก็ แกะสลักอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปเดินดูกันนะครับ
จะไลฟ์สดแล้ว จะถ่ายก็รีบถ่าย จะไลฟ์สดก็ได้ไปข่อยก็เป็นนักท่องเที่ยว มาด้วยกันเป็นนักท่องเที่ยว
ตรงกลางนี่เป็นรูปอะไรเป็นเมนหรือเปล่า เนี่ยคนมาเที่ยวกันเยอะเลยนะครับ
ตรงกลางถ่ายตรงกลาง ไหมถ่ายหมู่ไหมเดี๋ยวหนู
ถ่ายหมูก็จะถ่ายให้ถ่ายไหม
เดี๋ยวหนูถ่ายให้ คุณนายนะ หมายถึงว่ายืนถือร่มเนี่ยตรงกลางเนี่ยแล้วถ่ายอ่ะเผื่อถ้าแม่ถ่ายก็ถ่ายแล้วให้ถ่ายรูปหนูเดี่ยว
<laughs>
มาจากบุรีรัมย์จ้า
เนี่ย ครับพี่เขาจะถ่ายให้
สาว2,000 ปี
พี่เขาจะถ่ายให้ <laughs> มาเที่ยวกันเยอะเลยครับ มาทำบุญกันเยอะๆนะครับ ที่วัดภูม่านฟ้าบุรีรัมย์นะครับอำเภอนางรองนะครับ แกะสลักสวยงาม เห็นไหมครับ ตรงนั้นก็ยกเป็นแท่งไว้ รอ ช่างมาแกะสลักนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ปราสาทหินทราย สร้างโดยคนไทยนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ นี่ รูปนี้หน่อย แชะ สุดยอดสวยงามมาก ถ้าไม่มีความเพียรกับ ความรู้ในการสร้างครับ ทำยากเลยนะครับผม ส่วนของเราไม่มีความรู้ก็จะคิดว่ายากเลยเนี่ย แต่คือ หลวงพ่อแดงท่าน บอกว่าท่านเคย สร้างมาก่อนนะครับชาติกันก่อนนะครับ โอ้ ตรงนี้ก็เป็นเสานางเลียงนะครับ ใหญ่มากไปเห็นที่ เขาพนมรุ้งนะครับแต่ต้นเล็กกว่านี้ประมาณ ไม่ถึงครึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นกลุ่มปราสาท มี3ปราสาทไหมครับ ตรงนี้ตรงกลาง ตรงนี้หลัง หลวงปู่หินนะครับ ชุดนี้ก็มาน่าจะมีประมาณ5ปราสาท นี่ครับ แกะสลักสวยงามมาก ใหญ่จริงๆ สังเกตนะครับ ปราสาท เริ่มต้นจะเป็นแท่งอย่างนั้นนะครับ ปราสาทองค์นั้นเป็นแท่งมาเรียงไว้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเขาก็จะแกะสลัก ไอ้แท่งเป็นมุมเป็นเหลี่ยมก็จะหายไปนะครับ เห็นไหมครับ ด้านนู้น เป็นเหลี่ยมนะครับ ตรงนี้ก็ทำเป็นมุม ความสวยงามนะครับ สุดยอดเลย โอ้โห ยอมจริงๆนะครับ ความ มุ่งมั่นทุ่มเทของช่างนะครับ ตรงที่เป็นช่องลมนะครับ ก็เป็น เขาเรียกว่าลูกอะไร ลูกมะหวด สุดยอดจริงๆเลยครับ มาชมกันนะครับ ที่ปราสาทหินวัดภูม่านฟ้านะครับอำเภอ นางรองจังหวัด บุรีรัมย์นะครับ โอ้โห สวยจริง เขาน่าจะไล่แกะสลักมาตั้งแต่วิหารหลวงปู่หินนะครับ แล้วก็ไล่มาไล่มา อันนี้น่าจะเสร็จแล้ว ตรงนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ เดี๋ยวคงเริ่มแกะ โอ้โห ที่ต้นปงนะครับ เป็นปลูกประดับด้วย เสียง ตัดหินนะครับ ข้างหลังน่าจะเป็นที่ตัดหินนะครับ หินที่มาเป็นก้อนแล้วเขาก็จะตัดเป็นเหลี่ยม จากนั้นก็มาประกอบนะครับ ยอด โอ้ คนไทยเก่งจังเลยครับ อันนี้ก็คือมาให้ชมกลุ่มปราสาท อยู่ด้านหลัง ของ ปราสาทหิน หลวงปู่หินนะครับ ปราสาทหินหลวงปู่หินก็เป็นนู้นครับ มองเห็นไกลๆองค์แรกนะครับ ปราสาทองค์แรก แล้วก็ถัดมาหนึ่ง หลวงปู่หินนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ห้าองค์นะครับ สุดยอดจริงๆเลย โอ้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับเขาคงแกะสลักกันเรื่อยๆโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับผม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่อง ชมวัด ฟังธรรมนะครับโอเคครับสวัสดีครับ